และที่เห็นอยู่นี้ก็คือ HOMAN Multifunctional High Speed Card Reader ตัวใหม่ล่าสุดจาก HOMAN ทำอะไรได้บ้างเรามาดูกัน อย่างแรกเลยเขาก็จะเป็น Storage เนี่ยครับผมเพื่อเก็บ เอส ดี Card Micro เอส ดี และ CFexpress Type A หรือ Type B นะครับผมอันนี้ต้องเลือกก่อนนะครับ ถ้าเราต้องทำงานกับ Smart Device อย่างเช่นสมาร์ทโฟนกับคอมพิวเตอร์บ่อยๆนะครับผมแนะนำเลย มีทั้งหมด สาม สล็อตนะครับ เขามาพร้อมๆกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องใส่ Micro เอส ดี เอส ดี Card แล้วก็ ซี เอฟ นะครับผมสามารถอ่านพร้อมๆกันได้ทั้ง สาม ช่องเลย เอส ดี Card เข้าไปบ้าง เสียบปุ๊บ นี่ Micro เอส ดี เขาก็จะแยกมาเป็นทั้งหมด สาม โฟลเดอร์ให้เราเลยนะครับ ตามการ์ดที่เราใส่เข้าไปนะครับ สามารถโอนย้ายไฟล์ซึ่งกันและกันในระหว่าง สาม การ์ดใบนี้ได้เลยนะครับ อย่างผมลองอันนี้แล้วกันนะครับ ตึ๊บ คัดลอก แล้วไป เอส ดี card นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ มันสามารถคัดลอกได้ทันที นี่ครับสำเร็จเรียบร้อย และความเร็วของเขานะครับ ก็ไม่ธรรมดาสำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ CFexpress ความเร็วอยู่ที่ สามถึงสี่ นาที เอส ดี card และ Micro เอส ดี อยู่ที่ แปดถึงสิบ นาที จบงานดึงออกปั๊บแล้วก็เก็บเข้าไป แล้วก็เราก็เก็บสายของมันให้เรียบร้อย และวัสดุภายนอกเป็น เอ บี เอส ป้องกันการกระแทกภายในของเขาก็จะเป็นโครงสร้างอลูมิเนียมทั้งชิ้น หาซื้อได้ที่ร้านกล้องชั้นนำทั่วไป หรือติดต่อมาได้ที่ Advanced Photo System ครับผม เดี๋ยวชี้เป้าให้